ออกมาแล้วครับ ผมเล็งไว้ตัวนี้นะครับ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิเปิดแพงบ่นะครับ เดี๋ยวสิลองสอบถามเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสู้ได้ก็สิสู้ครับ
มาเร็ว
<laughs> ผู้ใดมากก็ถามแต่อีแสนแพงนี่ล่ะ <laughs> มาลูกมาขึ้นมาพี่ขึ้นมา
มาเร็วชิง
ไปลูกลาไปไปไป
เทิงนี่
ไปลูกไปไป
ไอ้ชิง
สวัสดีครับวันนี้พบกับนายฮ้อยป้ายแดงเช่นเคยนะครับ ช่องสำหรับคนฮักควายนะครับ ยังไดก็ กดติดตามกดไลค์ให้นายฮ้อยในเด้อครับ ส่วน อี พี นี้ผมจะพานำมา อ่าเล่าเรื่องนะครับ การซื้อขายควายนะครับวันนี้จะมาขอซื้อขายนำเพิ่นนะครับ นี่นะครับฟาร์มเพิ่นบัวไขฟาร์มนะครับสิลองมาต่อรองนำเพิ่นเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นสิแบ่งให้ไปเลี้ยงบ่นะครับ เด้อ มาเด้อครับ
เห็นแล้วบ่
คุณพ่อเพิ่นมาแล้วคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ไป
ไป เอาเท่าไหร่
มักอยู่แล้ว
มักอีขี้ตมบอกว่าให้ไปอาบน้ำอีขี้ตมจังงามมาซะ
อีโตมันเขาหักติล่ะพ่อ
แมนเขาหักแมนอยู่แต่มันหนังดี
หนังดีป่ะ
แมน หนังดีก็ทุกตัวอยู่นี่
อ่ามันนี่ขออนุญาตถ่ายทำสดเลยเด้อพ่อ
ครับครับครับตามสบาย
ช่องนายฮ้อยป้ายแดงอย่าลืมกดติดตามให้เด้อ
ครับครับนายฮ้อยป้ายแดง
อีพี นี่มานำเสนอเกี่ยวกับมาต่อรองราคาซื้อควายน้ำพอเพิ่นนะครับพอขายเนาะพอเนาะ
ครับครับแมนแมนแมน
อยู่บ้านไหนก่อนครับ
อยู่บ้านเราผักไซ
เหล่าผักไซ
ครับเราผักไซตำบลห้วยหลัวอำเภอบ้านม่วง
ตำบล
จังหวัดสกลนคร
จังหวัดสกลนคร
จังหวัดสกลนครนะครับมาพอออกมาเบิ้ง
ครับ ต้องเบิ่งแม่งูควายบ่ได้อาบน้ำ
เอา เอาเขาหักก่อนก็ได้เนาะ
เอาเขาหาก่อนเนาะ
อ่าแล้วก็ตามด้วยตามด้วยแม่นางอีกตัวหนึ่ง
แม่นั่งสวยเนาะ
ครับมื้อนี้มื้อนี้อ่าจะมาเลือกเอาแม่นางนะครับอ่ะพอออกมาเลย
เดี๋ยวนะครับเด้อ
ออกมาเลยนะครับพี่น้องนี่แหละผมสิเอาตัวนี้นะครับให้เบิ่งเนี่ยเพิ่นสิให้ผมบ่ ผมเล็งไว้ตัวนี้นะครับแต่ว่าเพิ่นสิเพิ่นให้ผมเบิ่งอีกตัวนึงก่อนนะครับแต่จริงผมผมมักตัวนี้นะครับเดี๋ยวสิลอง ใส่วิชา หว่านล้อมเพิ่นเบิ่งนะครับเพิ่นสิแบ่งให้บ่
มาลูกมาเข้ามา
แต่ถามเบิ่งแล้วลูกสาวเพิ่นบ่แบ่งนะครับเดี๋ยวลองเว้านำพ่อเพิ่นเบิ่งครับ
มามามา ฮะ
แม่เขาหักนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิไปล้างเบิ่งก่อนนะครับ
จ้างเฮ็ดไหมไอ้
เดี๋ยวเพิ่นสิเปิดเท่าใด
ยังบ่ทันได้ว่าราคามัน
อ่า เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับพี่น้อง
ฮะ
เดี๋ยวคุณพ่อเพิ่นขอล้างเบิ่งก่อนนะครับเด้อ เพิ่นว่าเบิ่งควายต้องเบิ่งหนังเบิ่งหยังมันซะก่อนจังสิมักเพิ่นว่าอ่ะเอาไปล้างเบิ่งก่อนซั่นแต่ว่าท้ายกลมดีนะครับท้าย
โอเค
เป็นแม่นางนะครับ
จะไป จะเอาไปให้เขา
ผสมจักเทื่อแล้วบ่พ่อ
ยังเขาก็ซื้อมาคือกัน
ยังบ่ทันผสมนะครับเด้อ
แต่สำหรับคนเอาไปเลี้ยงมันก็โอเคอยู่นะ
ครับ
เลี้ยงเอาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กล้วยมันก็หูอยู่ค้างกันไง
นี่ จ้ะ
จักปีพอตัวนี้
น่าสิได้สามปีสองปีกว่าเพราะว่าแก้วมันจะขึ้นสี่เหลี่ยมแล้ว
สองปีกว่าเนาะ
แต่พันมาควายเถิกตัวนี้บ่เสื่องเด้บ่ดมเลย
แต่มีตำหนินิดเดียวนะครับตำหนิ
คิดว่าน่า แม่นมีตำหนิอย่างเดียว
เขาหักนิดเดียวนะครับ
มีตำหนิอย่างเดียวแต่เขามันพี่ลูกย่านอิหยังมา
ถ่ายก็งามนะครับพี่น้องความสูงน่าสี่ร้อยสามสิบเนาะพอเนาะ
ใช่ก็งาม ครับคืนคืนคืนเกินอยู่
เฮ้ย
ร้อยสามสิบเกินนะครับความเห็นคือเลยความอ่างมีเห็นนะครับ
อืม
เป็นควายหนังดีพอเปิดเท่าไหร่แบบนี้
อ่าตัวนี้เปิดไว้ห้าสิบเจ็ดครับ
เปิดไว้ห้าสิบเจ็ดเนาะ
ครับสำหรับคนเลี้ยงเขาบ่เอากันแพงดอกเอา
อืมอืมจังไดก็ต่อรองกันได้เนาะตัวนี้เนาะ
ครับราคาต่อรองกันได้
ห้าสิบเจ็ดก็พอฟังอยู่นะครับตัวนี้
ครับครับ
เป็นแม่สาวเนาะพอเนาะ
แมนแมนคิดว่าคิดว่า
อืมอืม
มันเตือนโลกว่าย่านซีจ้ะ มันเคยอยู่แต่กับหมูนะลูก
อืม
กล้วยเขาปล่อยไว้แต่กับหมูมันก็ตื่นหมายมันได้ยินเสียงรถมันแม่โคมันเลยมา
อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวพอแม่นางตัวนั้นเดี๋ยว
อ่าแม่นางตัวนั้นบ่เจ้าสิปล่อยอยู่บ่จ้อย
อ่า ปล่อยปล่อย
อ๋อ
เอามาเบิ้งเอามาเบิ้ง
ตัวนี้
ออกมาแล้วครับผมเล็งไว้ตัวนี้นะครับแต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิเปิดแพงบ่นะครับเดี๋ยวสิลองสอบถามเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสู้ได้ก็สิสู้ครับ
มาเร็ว
<laughs> ผู้ใดมากก็ถามแต่อีแสนแพงนี่ล่ะ <laughs> มาลูกมาขึ้นมาพี่ขึ้นมา
มาเร็วชิง
ไปลูกหลาไปไปไป
เติ้ง มามามา
ไปลูกไปไป
ไอชิง เร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าเด่นจะไปใกล้มันมันตื่นมาโคอยู่
น้ำอาบน้ำ
เดี๋ยวเพิ่นอาบน้ำเบิ่งผิวเบิ่งพันธุ์กันก่อนนะครับพี่น้อง
ไปไป น้ำเด้อไปลงไปอาบน้ำลงไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำ
โอ้นะครับจังน้อยเรียนได้เวลาดึงไว้ดึงไว้อ่า เอาพอเอามาเดินเบิ่งล่ะ
มาพี่มาบักลามึงจับอันนี้ไหมลูกจับอีคุณไหมไหมลูกจับอีคุณเบิ่งมึงเดี๋ยวพ่อจับดอก
<laughs>
มันเตือนแม่ลูก
นี่นะครับเด้อ
ติดเขา
เดี๋ยวพาสอบถามราคาเพิ่นก่อนนะครับ
กล้วยมันออกคอกคิดเวลาแม่ลูก
เป็นฟันน้ำนมนะครับน่าจะ
เขามันเพียง
สิบหกสิบเจ็ดเดือนนะครับเพิ่นบอกไว้
เพียงแต่ได้ติดนั่น
ความสูงประมาณด้วยสายตาแล้วน่าจะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับแต่อัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำ
อ่าดึงไว้ดึงคุณไว้ คุณเอ้ย
ชัดเจนครับอ่องข้อชัดเจน กำไลขาสี่ขาเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งกันก่อนเดี๋ยวเบิ่งหน้ากันก่อน
ฟัน
หน้าสวยดีเนาะพอเนาะ
แอวว่าตั้งขึ้น
อืม
แน่แน่แน่
แต้มชัดเจนข้างล่างเอาดีๆนั่นน่ะเพราะว่ามัน
อืม อืมอืมแต้มชัดเจนครับ
คุณ คุณคุณ
ข้างเขาก็สวยนะครับ
โอ้ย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  หัวกันโหนกเขียวโหนกปานใด
อืมหัวโหนกดีพื้นดีเนาะพอแข้งขาใหญ่เนาะ
แมนครับ แข้งขาใหญ่หางลาม
อืมหางก็สวยนะครับ
แมนแมนแมน
ประกันให้เนาะ
แน่แน่แน่
ประกันเบิดทุกอย่าง
ขาถกหางดอก
ขาทกหางดอกประกัน
บ่มีเนาะ
บ่มีบ่มีมันอยู่น้ำดนแล้ว
อืม
อ่าบ่เป็นหยังลูกอีพ่อบ่ได้เฮ็ดหยังดอก อีพ่อมาซื่อๆ
พอเปิดเท่าไหร่ครับอ่ะเข้าเรื่องกันเลยเฮา
เปิดราคาที่โอ้ย
เปิดให้ให้ลูกให้หลานไปเลี้ยงนี่นะใกล้บ้านใกล้ๆกันนี่
เปิดให้ มันจักสิว่าจังไดกับมัน
อืม
คุณคุณ อยู่ซื่อๆก่อน
ยังพอเพิ่นว่านะครับคุยกันนอกรอบเพิ่นว่า ถ้าซื้อให้ผู้ไปเลี้ยงเพิ่นก็สิว่าบ่แพงเนาะพอเนาะอ่า
แม่นแม่น ก็เลี้ยงซ้ำซื้อได้คันเขารักมันก็คือว่านั่นล่ะคันของเขา
อืม
เออบ่หัวดอกลูก
บ่เป็นหยังดอกลูกบ่เป็นหยัง
อ่าพอพอพอสิเปิดให้ผมอยู่บาท ผมก็อยากได้ไปเลี้ยงนี่แหละ
ว้าวว้าว
บ่อยากขายนะย่านเพิ่นว่าให้
จะยังไม่
โอ้บ่ว่าดอกแล้วบ่ว่า
อืมเนาะบ่ว่าดอกเนาะให้ผมไปเลี้ยงซะเนาะ
สิหาบ่ได้
ก็เพิ่นเด้อ
นี่
เราก็เรียนโตนอยู่
อย่าไปเออ
อืม
เอาตัวนั้นเนี่ยอยากปล่อยนั่น
ปากไม่อยากตี
ว่าเราเรียนโตนหลาน
จอยมาคุยกับเพิ่นเด้อเจ้าเด้อเพิ่นมาขอไปเลี้ยงเนี่ย
เอาไปเลี้ยงเด้เดี๋ยวนี้
มาจ้ะแม่ มาย่างหนีของเพิ่นดิล่ะ เพิ่นสิบ่มาหาเจ้าดิ
<laughs> ก็สิได้มายามกันคือเก่านั่นล่ะเนาะ
มาแม่
แล้วหดน้ำต้นไม้อยู่อย่าเฝ้าเขียวเล่า
ผู้ใดมาเพิ่นก็บ่ให้ตัวนี้ขอเขาให้หลายอยู่ดอกบ่อนเขาบ่ให้
ยังกูกันด้วย ได้
คือหมายถึงทำไมเรา
เพราะว่ามันได้ลักษณะเขา
คือเราเรียกโตนศาสตร์นะ
อืม เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งพอเพิ่นสิใจอ่อนแบ่งให้เฮาบ่เด้อครับพี่น้อง
ใจอ่อน
มาลุ้นซอยกันครับลุ้นซอยกัน เดี๋ยวเพิ่นหาผู้ตัดสินใจอีกผู้หนึ่งลูกสาวบ่พ่อ
เมีย
เมียบ่
นี่ลูกสาวน่ะ
อ๋อ
ขี่มึนสองมึน
อืมอืม
บ่เห็นหยัง
เดี๋ยวเราคุยนำแม่เพิ่นนะครับ
ไปมันเสียซุ่มเจ้า
แม่ เนาะให้
โอ้ก็เพิ่นบ่
ลูกให้หลานไปเลี้ยงซะบ้านใกล้ๆกันนี่ล่ะบ่ได้ไปไสดอกบ่ได้เอาไปขายต่อบ่ได้เอาไปหยังดอกอยากเอาไปเก็บไว้พัฒนานี่แหละ
ค่อยกลับไปเบิ่ง
ตัวอื่นข่อยบ่ได้แต่นี่โอ้ก็ตัดสินใจยากคักเลย
อืม
อันนี้ทุกวันนี้อยากปล่อยเนาะเนาะ
ต้องโบ
โอ้ยปล่อยให้ลูกให้หลานแล้วเบิ่งโลดนั่นน่ะนั่งอยู่เทิงพุ่น ที่โตนศาสตร์แต่ของ
ปล่อยให้ไปเลี้ยงแหน่ให้พ่อเพิ่นไปหาใหม่เพิ่นเลาะหาซุมื้อแหมเพิ่นเห็น
โตนแหน่ให้นกก็สินกดอกเออ
เพิ่นเห็นซุมื้อ
เออ
เอาเสียงมันของกัน
อันเนี้ยตัวนี้เนี้ย
อืม
ร้านก็ตื่นแล้ว
อืม เลี้ยงจักเดือนแล้วพ่อ
โอ้ยจะเขียนยังไงปีนึงแล้ว
เลี้ยง
เพิ่นได้เลี้ยงโดน
อืม
เอามันแต่น้อยๆ มาปากมันใหญ่แต่น้อยๆเขาเจ้าเลี้ยงบ่ดีเขาก็ทั้งเสียงจน
ปากไงซ้ำตีนร่างมันดิ
นั่นล่ะมันจะถูกเพิ่น
<laughs>
พอก็เลยว่าว่าตามันก็แต้มนะเขาคอยเพี้ยนเราก็สิได้อยู่นะว่าก็เลยมาเพี้ยนฉีดยามันจังว่ามันเหลี่ยมขึ้นเหลี่ยม
อ่ามันก็ติดต่อ
ว่ามันขึ้นเขาเล่นน้ำ
เนาะแม่เนาะ แบ่งให้ลูกให้หลานไปเลี้ยงซะ
ก็แล้วแต่เพิ่นแล้วซั่น
เออ
เพิ่นว่าเพิ่น
เอาแล้วแต่พ่อบาทเนี่ยเอา
เอาเจ้าอย่ามาข่อยเจ้าเว้า
พอ
ข่อยบ่ขายเนาะแต่ว่าจะเป็นผู้หาเนาะเจ้าก็แล้วแต่เจ้าแล้ว
รถ เอาบ่ขายก็ สิมาโทษข่อยบ่ได้อีก
เอาเลยเด้อพี่น้องบาทนี้โอ้ยได้ได้บ่เนาะนี่เนาะ ไปแล้วเพื่อนหันหลังไปแล้ว
ไปไว้ไปไว้นี่นะ เอามาเว้าแล้วเวราคาตัวใดจะขายก็ว่าเป็นตัว
<laughs>
ต้องไปจับให้
พิ่นตะเทียแล้วเว้าให้ฟังตั้งแต่เขาว่า
เดี๋ยวหน้า
อืม
เขามาให้เราเราหกสิบห้าว่าซั่นว่า
เต็มกิน คุยมันสะบัดใส่เนาะ
เว้าให้ฟัง
บ่ขายเว้าอยู่หั่นมื้อนั้นหกสิบห้า
ว้าว
อืม
จังสิเอาบ่
ว้าว
มื้อนั้นล่ะก็เลยว่าเพิ่นว่าบ่เอาบ่เอาราคาเท่าใดก็บ่ขาย
มันหักแข็งเลย
บ่แม่นให้บ่ดีดอกแต่ว่าบ่อยากขายมันว่าซั่น
ขาดังปุดเลย พ่อไปคุยน้ำเขาไหมเขาดับรถแล้ว เขาจะ
จักอีหยังบักหวอ
เดี๋ยวอย่างใดเดี๋ยวให้พ่อคุยกันก่อนเนาะพ่อเนาะสันเนาะ
ครับครับเดี๋ยวปรึกษากันกับเพิ่นก่อน
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปรึกษากันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวจั่งว่าใหม่
มื้อนี้สีหนวดรุ่นใดมาบ่นี่บ่บ่ติดอีกแล้ว
อีหนวดมันเถอะ
เดี๋ยวใดเดี๋ยวผมโทรมาหาดีกว่าเนาะ
คันสิขายก็สิให้เจ้านั่นล่ะโลดละคันว่าขายนั่นเพราะว่า เราก็อยากให้คนไปเลี้ยงยามไปก็ได้เห็นแหน่จั่งซี้นะ
ครับอยู่บ้านใกล้ๆกันนี่เนาะพ่อเนาะ
อืมบ่อยากเอาไป ให้นายฮ้อยซะนายฮ้อยมันมาวนอยู่ตลอดนั่นน่ะ มีตัวนี้กับอีลูกบักเบิ่มนั่นล่ะ อีหนึ่งที่มันม่านลูกบักเบิ่มมันสิคลอดเดือนนี้แหละ
อืม
ลูกบึกบึ้มบ่สั่น
อีแม่นางไง
อีแม่นางก่อย
ลูกแรกคือกันหนังหนาส่ำหมูนั่น
เอาเป็นว่าให้เพิ่นปรึกษาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อี พีนี่
แปดกวย อีแปด
มันก็บ่ได้ซื้อขายง่ายๆเนาะพ่อเนาะ
อีแปด
แล้วก็ ควายที่มันงามเข้าตาเนี่ยมันก็หายากเนาะ
มันหายาก แม่
นี่เด้อเบิ่งเด้อครับพี่น้องเพราะว่าพ่อเพิ่นเป็น
นซั่วสิได้
เป็นนายฮ้อยบ่พ่อซ้ำเป็นนายฮ้อยแล้วเนาะอ่ามีเพิ่นมีรถมีรถขนพร้อมนะครับ
เป็นก็ส่ำนายฮ้อยนั่นล่ะ มีรถขนรถย้าย
เพิ่นก็ยังว่าเพิ่นเลาะหาก็ยังบ่พ้อตัวงามแบบนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่นมันหายาก งามงามล่ะบ่รู้เราก็บ่เอาไว้เด้
ครับ
งามงามล่ะนิสัยดีดีรู้รู้เด็กน้อยหยอกได้จั่งซี้มันหายากบาดนี้
ครับ
ควายนี่
เดี๋ยวพอฝากเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวเผื่อมีพี่น้องแบบอยากขนย้ายจังซี่เนาะพอเนาะก็โทรมาได้ในละแวกนี้เนาะ
ครับผม ครับ ครับผมศูนย์เก้าสอง
ครับ
เก้าสองห้า
ครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าราคามิตรภาพเนาะพอเนาะ
ครับ ราคาก็เทคบ้านเราเลี้ยงนี่ล่ะพอปันกันไปเลี้ยงนี่ล่ะ
อ่าอ่า
บ่เอาตัวละแสนละล้านคือหมู่เพิ่นดอก
กินแบบแข็งมาปอกาย
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวถ้าเพิ่นสีแบ่งให้ผมเดี๋ยวผมสีมา อัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะครับ
ได้อยู่ดอกครับ
ครับวันนี้ฝากติดตามไว้แค่นี้นะครับเด้อสวัสดีครับ
เย่มัน
ไล่หน่อย
เย่มันเอิ้นนำ
คุยกันอีกแล้วได้บัดนี้ บ่บ่บ่
อุ้ยเอานี่แหม
อันอันเดียว